เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วง เล่าเรียงนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกับนายแพทย์บัลลังก์อุปพงษ์รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของการพัฒนาการตรวจเชื้อสครับไทฟัสแบบเรียลไทม์นะครับจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณหมอในช่วงเล่าเรียงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบไดอารี่ซึ่งเป็น box set จากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลด้วยกันท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุนะครับโดยจะต้องมีอายุ 60 ปีถึง 80 ปีแล้วก็มีวงเงินสินเชื่อ วงเงินสินเชื่อนะครับจำนวน10ล้านบาทโดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเท่ากับ MRR ลบด้วย 1.000 ต่อปีนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุนะครับซึ่งจะต้องมีอายุ 60 ปีถึง 80 ปีแล้วก็มีวงเงินสินเชื่อธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวน10ล้านบาทนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยนั้นจะคิดเท่ากับ MRR ลบด้วย 1.000 ต่อปีนี่เป็นข้อมูลนะครับ ส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะเปิดโอกาสสำหรับคนที่มีอายุ ตั้งแต่ 60 ปีแต่ไม่เกิน 80 ปีเนี่ยนะครับสามารถยื่นขอสินเชื่อได้โดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเท่ากับ MRR ลบด้วย 1.000 ต่อปีคำถามคือธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปครับเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าเป็นใช้ชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เว้นวรรคเล่าสู่กันฟังครับแล้วก็ส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.65 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำจะอยู่ที่ร้อยละ 1.94 นะครับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะเปิดบัญชีด้วยการฝากเงินขั้นต่ำตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปแล้วก็ฝากเพิ่มได้อีกครั้งละ 1,000 บาท ซึ่งผู้ฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่30ธันวาคมนี้นะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะ ธนาคารออมสินนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้ในการซื้อบ้านการปลูกบ้านการต่อเติมบ้านการซ่อมแซมบ้านก็ได้นะครับโดยธนาคารจะ คิดดอกเบี้ยปีแรกเป็นแบบคงที่อยู่ที่ร้อยละ 2.190 นะครับหลังจากนั้นช่วง3ปีเนี่ยดอกเบี้ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 3.200 ต่อปีโดยจะให้วงเงินสินเชื่อร้อยละ 110นะครับมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน40ปีด้วยกัน กรณีที่ลูกค้าขอวงเงินสินเชื่อตั้งแต่3ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยธนาคารจะช่วยสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์นะครับโดยจะช่วยในวงเงิน 5,000 บาทนะครับสนใจก็สามารถสมัครได้ที่ธนาคารยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่ 15 มกราคม 2568 ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th ก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าหรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้นะครับ ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าเรียงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับนายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์นะครับรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขเรื่องของการพัฒนาชุดตรวจเชื้อ สครับไทฟัสแบบเรียลไทม์จะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้คุณหมออีกสักครู่หนึ่งนะครับผมจะได้คุยกัน มายังฮะ เอายังไม่มานะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณฟังครับก็ เจ้าเชื้อ ริกเกเซียเป็นสาเหตุ เดี๋ยวนะฮะ เจ้าเชื้อตัวที่ว่าเนี่ยคุณผู้ฟังครับ เป็นต้นเหตุของ การค้นหา ตรวจเชื้อสครับไทฟัสแบบเรียลไทม์นะครับ ก็สาเหตุน่าจะมาจากโรคไข้รากสาดใหญ่หรือว่าสครับไทฟัสเนี่ยตัวเดียวกันนะครับสครับไทฟัส จะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในกลุ่มที่เรียกว่าเป็นริกเกเซียหรือว่า Orientia tsutsugamushi นะครับซึ่งมีตัวไรอ่อนเป็นพาหะในการนำโรค จะอยู่ในสัตว์ประเภทฟันแทะนะครับอย่างเช่นสัตว์ฟันแทะนี่คือใช้ฟันเนี่ยแทะแทะแทะไปอย่างเช่นหนูอย่างนี้กระแตอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมอนายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
กับไอ้เจ้าสครับไทฟัสทำไมมันมีชื่อเรียกหลายชื่อแล้วกันคุณหมอแปลเป็นไทยหน่อย
ใช่ครับ ถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็ไข้รากสาดใหญ่ครับผม
ไข้รากสาดใหญ่
ใช่ครับใช่ครับเขาใช้คำนี้มานานแล้วครับผม
กับ ปกติ ปกติมันมีพฤติกรรมยังไงครับทำไมถึงต้องไปหาชุดตรวจให้เพื่อพัฒนาชุดตรวจนี้ขึ้นมาครับคุณหมอครับ
เล่าอย่างนี้นะครับ ดั้งเดิมเนี่ยการตรวจหาตัวริกเซียเนี่ยนะครับเป็นเชื้อกลุ่มแบคทีเรียกลุ่มหนึ่งนะฮะ
ครับ
แต่สมัยก่อนถ้าเราสงสัยสครับไทฟัสเนี่ยนะครับเราจะต้องตรวจโดยวิธีทางอ้อม เรียกว่าตรวจภูมิคุ้มกันหรือแอนติบอดีนั่นเอง
ฮะ
เดิมเนี่ยการตรวจ PCR ยังไม่แพร่หลายมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะเรียนย้อนกลับไปเหมือนสมัยโควิดเนี่ยนะครับโควิดเนี่ยเมื่อ infect หรือว่าติดเชื้อใหม่ๆ ก่อนจะมีไข้เนี่ยเชื้อจะเริ่มเข้าสู่กระแสเลือดหรือไปฝังตัวอยู่ตามจุดต่างๆ
ครับ
ส่วนแอนติบอดีจะขึ้นตามหลัง หลังจากที่ว่าติดเชื้อไประยะหนึ่งส่วนใหญ่ก็ประมาณ 5-7 วันจะเริ่มมีแอนติบอดีขึ้นมาให้เราตรวจจับได้สมัยช่วงโควิดเนี่ยก็มีความพยายามที่จะนำแอนติบอดีมาใช้ซึ่งมีมูลค่าถูกกว่าการตรวจ
ฮะ
PCR
ครับ
แต่เนื่องจากมันช้ากว่าในการวินิจฉัย
อ๋อ
จำได้ไหมฮะช่วงแรกๆเนี่ยเราจะเน้นตรวจ PCR เป็นหลักเลย
อ่าใช่โอ้หลายหลายวันนะกว่าจะรู้เรื่อง3
ATK จะมาทีหลังเท่านั้น
วันใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยเดิมเนี่ยริกเซียหรือกลุ่มที่เป็นสครับไทฟัสหรือไข้เลือดสัตว์ใหญ่เนี่ยต้องใช้วิธีตรวจแอนติบอดี
อืม
ที่เขาเรียกว่าเป็นวิธี gold standard หรือเป็นวิธีมาตรฐาน นะครับแต่เดี๋ยวนี้ทั้งโลกหลังจากมีโควิดเนี่ยนะฮะ
ครับ
PCR มันเข้ามามีบทบาทมาก และด้วยความเร็วและความแม่นยำ เมื่อเราเทียบความแม่นยำกันแล้วเนี่ยไม่ไปลองกันเลยระหว่างแอนติบอดีกับ PCR
ครับ
ก็คือ 99.99% ยังมีความเฉพาะแน่ไม่ถ้าเจอเนี่ยนะฮะมันไม่เป็นเชื้อตัวอื่นละมันเป็นเชื้อตัวนี้แหละนะครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของการพัฒนาการตรวจด้วยวิธี PCR ของกรมวิทย์ซึ่งวันนี้เรา develop และเราให้ศูนย์วิทย์ทั้ง 15 แห่งทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
สามารถตรวจจับได้ ครับผม
เราทำยังไงฮะในทางวิชาการเนี่ยคุณหมอฮะ
คือดั้งเดิมเนี่ยนะฮะถ้าย้อนกลับไปสมัยโควิดใหม่ๆที่ยังไม่มีน้ำยาตรวจทั้งโลกเนี่ยนะฮะเมื่อเราได้เชื้อและ report นอกประเทศจีนเป็นรายแรกของโลกเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็ส่ง ตัว ที่เราถอดเป็น targeted sequencing หรือถอดพันธุกรรมเฉพาะส่วนเนี่ยไปยังบริษัทต่างประเทศที่เขารับทำ เขาเรียกว่า primer กับ probe จำเพาะต่อยีนตัวนั้นๆแล้วเราเอากลับมาใช้ในการวินิจฉัย
อ๋อ
แล้วว่าเราทำได้เร็วมากภายใน1 อาทิตย์เนี่ยเราสามารถ develop การตรวจของเราเองได้แล้ว
ครับ
ก่อนที่น้ำยาจากต่างประเทศจะเข้ามาด้วยซ้ำ
อืม
นะครับนั่นก็เป็นที่มาว่าทำไมเราถึง develop หรือพัฒนาชุดตรวจแบบนี้ขึ้นมา
พัฒนาเออ
ครับโดยเราการถอดรหัสพันธุกรรมเฉพาะส่วนที่เป็นส่วนเฉพาะของริเคเซียตัวเนี้ย
ครับ
และส่งไปยังบริษัทมันก็จะให้ develop การจับน้ำยาเรียกว่า probe กับ primer ของ PCR นั้นมาแล้วก็ส่งมาให้เรา testing จนเดี๋ยวนี้เรามั่นใจว่าความจำเพาะกับความไวของมันเกิน 98% แน่นอนครับผม
ครับแล้วหน้าตาเป็นยังไงฮะชุดตรวจที่บ้านนี้คุณหมอฮะ
ก็คือเป็นน้ำยา PCR กระบวนการ PCR ก็เริ่มจากการเอาสารคัดหลั่งเช่นกรณีสครับไทฟัสเนี่ยเราเจาะเลือดมา
ครับ
ถ้า PCR จำได้ใช่ไหมฮะเรา swab ไปที่ nasopharynx
ครับ
หรือโพรงหลังจมูกถ้าโควิดนะสมัยก่อนนะฮะ
อ่า
แต่ถ้าตัวสครับไทฟัสเนี่ยเราใช้เลือด
เลือด
เมื่ออะไรก็ตามที่แพทย์สงสัยว่าเคสนี้จะเป็นไข้รากสาดใหญ่หรือสครับไทฟัสเนี่ยเดิมเนี่ยก็จะส่งเลือดมาตรวจแอนติบอดี
อ่าครับ
เดิมเลยนะ ที่เป็น gold standard แต่ปัจจุบันเนี่ยเราตรวจทั้งสองอันเลย ทั้ง PCR ด้วยทั้งแอนติบอดีด้วยเพราะว่าความยากหรือความจำกัดของมันแตกต่างกัน
ครับ อืม
PCR เนี่ย นะเราจับเชื้อในระยะตั้งต้นเลย ก็คือถ้าแพทย์สงสัยเนี่ยถ้ามี ไอริเคเซียตัวเนี้ยเราจับได้แน่นอน
ฮะ
ถ้าจาก PCR นะฮะแต่ถ้าจากแอนติบอดีเนี่ยมันต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง
อืม
ประมาณ5วันถึง7วันแอนติบอดีถึงจะขึ้นมาให้เราจับได้แต่ถ้าเราไปตรวจหลังจากเคสเนี้ยเป็นไข้มาสัก 5-6 วันแล้วรักษาอยู่เอ๊ะไม่หายก็ทีเราตรวจหาสครับไทฟัสPCR
ไม่ไหวเลยครับ
อาจจะลงแล้วเพราะเชื้อมันเริ่มกระจายไปหมดแล้วแต่ว่าแอนติบอดีมันขึ้นมาแล้ว
อ๋อ ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันหลักการเหมือนโควิด -19 ก็คือถ้าพ้นมา 6-7 วันก็ไปตรวจแอนติบอดีซะ เพราะว่าแอนติเจนมันไม่เจออยู่แล้ว
ครับ
นึกออกไหมฮะหลักการเดียวกันครับผม
อ๋อครับยังไม่ถึงขนาดที่ว่าเป็นชุดคิดอะไรทำนองนี้สามารถตรวจได้ที่บ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็คือด้วยความเขาเรียกว่าสเกลของการตรวจมันไม่เยอะเหมือนกับโควิดก็คาดว่า
อ๋อโควิดอ่า
อาจจะไม่มีบริษัทไหนที่ develop ชุดคิดมาขายเพราะเนื่องจากว่าการพัฒนา
ครับ
testing มันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับกรมวิทย์เรายินดีที่จะลงทุนในการทำตรงนี้เพื่อวินิจฉัยให้ครับผม
อื ม ครับไม่ใช่อะไรที่ถามนี่เพราะว่าจะได้ให้เป็นภาระของหมอต่อไป <laughs> ในการตรวจซึ่งจริงๆ
แต่ถ้ามันเยอะจริงๆผมเชื่อว่ามีคนอยากมาซื้อของเราไปพัฒนา
ถ้ามีนะผมว่ามันก็ง่ายดีเหมือนกันนะคุณหมอทุกวันนี้มันดูสะดวกสบายไปหมดเลยตรวจเชื้อแต่ละตัวแต่ละตัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติผมสมมติเล่นๆนะคุณหมอว่าถ้าเกิดเขามีชุดคิดออกมาพัฒนามาปุ๊บเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะซื้อมาใช้ตรวจหรือไม่ควรจะใช้ตรวจอะไรยังไงเนี่ยคุณหมอมันมีหลักคิดหรือเปล่า
คือการวินิจฉัยด้วย PCR เนี่ยมันคงไม่ง่ายเหมือนการทำ antigen test นะ
อ่าใช่ใช่
ซึ่งตรงนี้ริเคเซียตัวนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็น antigen test
กับ
ยัง develop ภายใต้กระบวนการ PCR อยู่
กับ
ยังต้องใช้เครื่อง PCR อยู่ครับผม
ต้องใช้เครื่องอยู่เท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปตรวจในห้องแลบนะเอาง่าย
ใช่ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่แพทย์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแพทย์ไทยสงสัยเนี่ยสามารถส่งเลือดมาให้ศูนย์วิทย์ทั่วประเทศทำได้เลยครับ
ๆกับ อ่ากับซึ่งมันจะต้องมีตัวชี้วัดก่อนไหมครับว่าควรจะเข้าข่ายว่าสงสัยอะไรหรือยังเนี่ยคุณหมอครับเวลาเขาตรวจมาหมอตรวจเนี่ย
แน่นอนครับ แน่นอนครับ
กับ
หลักการตอนแรกเนี่ยฮะก็คือมีประวัติเสี่ยง
ประวัติเสี่ยงก่อนอ่า
เช่น กลุ่ม เช่นกลุ่มที่ไปอาจยกตัวอย่างทหารที่ทำงานในป่า
อ๋อครับครับ
อันนี้มีความเสี่ยงอยู่แล้วเพราะว่าผมอธิบายอย่างนี้ฮะว่าตัวของไอ้สครับไทฟัสเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในกลุ่มที่เราเรียกริเคเซีย
ครับ ครับ
ซึ่งมีชื่อว่า Orientia tsutsugamushi
อ๋อฮะ
ซึ่งตัวเนี้ยมีไรอ่อนเป็นพาหะ ซึ่งไรอ่อนเนี่ยมันจะอยู่ตาม สัตว์ประเภทหนูแทะ นะมันจะเกาะกันอยู่พวกหนูพวกกระแตพวกกระจ้อนอะไรพวกนี้นะฮะ
ฟันแทะอะไรพวกนี้นะฮะ
ซึ่งพวกนี้มันเหมือนกับว่า มันจะเป็นรังโรคของโรคพวกนี้แต่พวกนี้ไม่ป่วยพวกหนูพวกนี้ไม่ป่วยเพราะ
ครับ
ตัวไรอ่อนมันเกาะอยู่แต่ว่ามันจะตกตามทุ่งหญ้า
ครับ อ๋อ
ตกตามป่าละเมาะพุ่มไม้เตี้ยๆแล้ว เมื่อความเนื้อมันเป็นสิ่งมีชีวิตมันต้องกิน นะฮะมันก็ต้องออกมาดูดน้ำ ดูดเจอคนก็ดูดเลือดมั่งดูดน้ำเหลืองมั่ง
อืม
นะครับซึ่งไม่จำเป็น 100% ที่คนที่เข้าไปแล้วโดนไรกัดจะต้องเป็นสครับไทฟัส
ครับ
เพราะมันจะมีกลุ่มตัวไรบางตัวเท่านั้นที่ว่ามีเชื้ออยู่ นึกออกไหมฮะเพราะไม่งั้นคนที่เป็นทหารเป็นอะไรโอ้โหก็ติดกันเต็มไปหมดคงไม่ขนาดนั้น
ก็นึกออกฮะนึกออกฮะ ใช่
นะครับซึ่งหลักการเนี่ยนะฮะก็คือไปเข้าป่าไปกางเต็นท์ไปแคมป์หรือทำงานไปไปมาระหว่างป่ากับคนอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
อันที่สองต้องมีไข้
มีไข้อืม
ใช่ครับมีไข้ปวดศีรษะมากแล้วก็หนาวสั่นซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย จะหลังจากโดนกัดนะฮะประมาณ10 วัน
ครับ
ประมาณนี้หลังจากสมมติคุณไปเข้าป่าไปแล้วไม่แน่ใจว่าโดนกัดหรือไม่เพราะว่าก็คงไม่เจ็บหรอกตัวอะไรมันตัวเล็ก
ใช่มันนิดเดียวไม่รู้สึกหรอก
แต่ว่าประมาณ10 วันก็จะเริ่มมีไข้แล้ว
อ๋อออกจากป่ามาแล้ว
เราก็จะถามเข้า
ไม่ใช่ดิ
ป่าไปเมื่อไหร่ยังไงนะครับบอกประมาณ
ครับ
7-8 วัน 10 วันนี้โอเคแล้วเราสงสัยด้วยกันนะครับ
สงสัยไปก่อนนะฮะ
มีไข้มีหนาวสั่นและอาการเฉพาะของมันมีครับ
ครับ
มันจะมีแผลอยู่บริเวณเรียกว่า
มีแผล
แผลอยู่บริเวณรักแร้ขาหนีบราวนมข้อพับมันจะเป็นแผลที่ว่าแผลยกขึ้นมาและตรงกลางมันจะบุ๋มลงและก็เป็นสีดำคล้ายๆบุหรี่ที่
เออ อ๋อ
ถ้าลักษณะนี้โอ้โหเป็นทิปิคอลหรือเฉพาะเลย
เฉพาะเลยแต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นสิครับคุณหมอครับ
ใช่ครับถ้าเจอปั๊บ
แต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นนี่มัน
คือถ้าคนไข้มาแล้ว แล้วเราเห็นแบบนี้ก็ชัดนะฮะแต่ถ้ามันยังไม่ขึ้นถ้ามันยังไม่ขึ้นแล้วเราสงสัยมีประวัติเข้าป่าและไข้สูงพวกนี้ถ้าไข้ฟัดไข้จะสูงมาก
ฮะ ครับ
มาด้วยอาการหนาวสั่นปับปับปับแล้วบางคนสงสัยมาลาเรียด้วยซ้ำแพทย์บางคนเอ้ยมาลาเรียแล้ว
นี่ผมจะถามอยู่เนี่ย
เข้าป่านี่มาลาเรียคือมันต้องดูทั้งสองตัวนะฮะ ก็คือดูทั้งมาลาเรียด้วยดูทั้งตัวริเคเซียด้วย
อ๋อ ครับคืออาการเบื้องต้นนี่จะเหมือนกันเลยใช่ไหมคุณหมอ
อาการมันคล้ายกันมาก ใช่ครับใช่ครับไข้สูงหนาวสั่นแต่มาลาเรียเนี่ยมันจะเฉพาะมันจะไข้อยู่แวบนึง
อืม
ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็เหงื่อจะแตกหนาวสั่นแล้วก็ลดลงแต่ถ้าสครับไทฟัสเนี่ยไข้มัน
ครับ
prolong เลยไข้มันยาวเลย
โอ้
ใช่ครับคือมันไม่ลดเหมือนมาลาเรีย
เอา อย่างนี้ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเรามีอาการป่วยนะครับแล้วก็เราเพิ่งออกจากป่ามาเรากินพาราก่อนได้ไหมฮะ
ได้ครับพาราก็ช่วยลดไข้ครับถ้าไม่ทานเกิน1 เม็ด6 ชั่วโมงไม่มีปัญหาละครับ
ครับแต่ถ้าเกิดกินไปแล้วปุ๊บไข้มันไม่ลด
ใช่ครับ
อันนี้แหละต้องอาจจะ
คือดีที่สุดถ้า ที่เท่าที่ผมดูนะถ้าสครับไทฟัสจริงเนี่ยเขาจะอยู่บ้านไม่ค่อยได้มันหนาวสั่นมากมันไข้มันสูง
ฮะ
ส่วนใหญ่ก็ต้องมาพบแพทย์
ไปพบแพทย์มัน
incidence เราเจอไม่เยอะนะอุบัติการเราเจอไม่เยอะแต่จาก
ครับ
ข้อมูลกรมควบคุมโรคเนี่ยทั้งปีเราเจออยู่ 7,000 รายเท่านั้นเอง
7,000เลยฮะ
ครับแต่ว่าเสียชีวิตน้อยมาก4 รายครับ
สี่
ใช่ครับเสียชีวิตน้อยมาก
จริงๆมันต้องไม่เสียชีวิตเลยฮะโดยหลักการ
คือถ้า แพทย์สงสัยแล้วก็วินิจฉัยตั้งแต่แรกเลยนะ
ครับครับ
ยาได้ผลดีครับยาก็จะมีกลุ่มด็อกซี่ไซคลินกลุ่มอิริโทรไมซินไซโปรฟล็อกซาซินพวกนี้ได้ผลดีฮะ
ครับ
ถ้าให้ในระยะเริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคนไข้ไม่เสียชีวิต
แล้วถ้าเกิดว่าให้จนเลยระยะไหนนะครับถึงจะเสียชีวิตนี่คุณหมออาการหนักแล้วนะ
คือ มันมี factor เยอะฮะเช่นภูมิคุ้มกันคนไข้คนไข้สูงอายุคนไข้มีโรคประจำตัวเช่นเป็น HIV เป็น TB เป็นเบาหวานความดัน
ครับ
ครับพวกนี้มันก็จะลำบากนะ แต่ถ้าคนไข้ที่แข็งแรงเนี่ยผมเชื่อว่าต่อให้วินิจฉัยช้านะฮะก็โอกาสเสียชีวิตน้อยมาก
อ๋อ ครับอาจจะ
ครับก็อยู่ที่
อะไร
factor คนนี้
นอนพักรักษาพยาบาลให้น้ำกรดน้ำเกลืออะไรก็ว่าไปแต่ไม่ถึงขนาดเสียชีวิตนะฮะ
ครับ ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสครับไทฟัสจริงเนี่ยต้องมาพบแพทย์นะเพราะว่ามันเข้าไปอยู่ไม่ค่อยไหวมันหนาวสั่นมันไข้มันสูงมาก
หนาวสั่น เอาเป็นว่ามันคืออาการบอกผิดปกตินะเอาง่ายๆผิดปกติคือถ้าเกิดเป็นไข้เราต้องนอนสมแล้วมันจะไม่หนาวสั่นขนาดนั้น
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ใช่ฮะใช่ทีนี้ถามต่อว่ามันป้องกันได้ไหมอันนี้น่าสนใจมาก
โอ้โห คุณหมอ <laughs> ในป่าเนี่ยนะ
นะ ครับ มันมีวิธีครับมันมีวิธีเช่น
เลยฮะ
ถ้ากรณีที่เราจำเป็นจะต้องไปเช่นทำงานตรงนั้น
ครับ
หรือไปกับครอบครัวเช่นแฟนชวนหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นหลีกถ้าไม่ไปกับเขาเขาจะไม่อยู่ด้วย
ต้องไปนอนป่าทำนองนั้น
<laughs> อาจจะมีหลายวิธีถ้าจำเป็นจริงนะอันแรกสุดระมัดระวัง นะครับซึ่งมันก็ต้องพยายามล่ะเช่นการสวมเสื้อ การใส่เครื่องแต่งกายพวกนี้ก็ต้องมิดชิดให้มากที่สุดเลยนะ
ครับ มิดชิด
ใช่ครับอันที่สองถ้ายังไม่ชัวร์นะก็ใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกันแมลง
ป้องกันแมลง
ที่มีประสิทธิภาพเช่น ตัวไดเอทิลทูโลอะไมด์
ครับ
นะฮะ 20-30% เป็นสเปรย์ก็มีนะเป็นโลชั่นก็มีพวกนี้ก็จะใช้ได้ผลดีครับผม
ยากันยุงได้ป่ะครับคุณหมอ
ได้ครับเพราะว่าพวกนี้มันก็เป็นกลุ่มตระกูลพวกไรพวกคล้ายแมลงใกล้ๆกันนะฮะมันจะได้ผลดีครับผม
อ๋อ ครับ
ทีนี้กรณีอีกอันหนึ่งก็คือ การนั่งการนอน ถ้าเรามีภาชนะมีอะไรปิดนะโอกาสมันก็ลดลง
ครับ
เช่นมีอะไรวางนะไม่ใช่นอนแผ่ลงไปบนป่าเลยอะไรเงี้ยนะ นะครับอันนี้ก็เป็นอันที่ต้องระมัดระวัง
หนาวจะตาย
นะฮะ อีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับพอออกมาแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องชำระล้างร่างกายให้สะอาด
ครับ
นะครับเอาเสื้อผ้าที่มีเนี่ยไปซักให้สะอาดเลยไปตากแดดให้เรียบร้อยเผื่อป้องกันว่ามันติดกลับมายังไม่ได้กัดเราแต่มันติดกลับมามากัดที่บ้านก็เป็นได้นะฮะ
อืม อืม
นะครับนี้อีกอันหนึ่งก็คือถ้าหลังจากออกมาแล้วเนี่ย7 วัน 10 วันอาการไม่ดีมีไข้ก็ต้องรีบไปละ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกแพทย์ด้วยว่ามีประวัติไปเที่ยวป่าเข้าป่าไปกางเต็นท์อะไรก็ว่าไปอธิบายให้แพทย์เข้าใจ
ครับ
เพราะบางคนไม่บอกแพทย์แพทย์ก็ไม่รู้
นี่ฮะ
แพทย์จะไม่ว่าเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยนะฮะ
กว่าจะหาสาเหตุเจอใช่ไหมฮะมันก็นานขึ้น
ใช่ครับใช่ครับก็ดีเลยไป3-4 วันบางที บางคนก็แย่มีพวก organ failure พวกไตพวกตับก็อันตราย
โอ้อันตรายนะฮะแต่ละจุดแต่ละจุดเอาเป็นว่าถ้าหมอก็ถามอะไรก็บอกตรงๆนะครับหรือจะบอกเพิ่มเติมไปก็ได้ใช่ไหมครับว่าผมเพิ่งมาจากป่า
ใช่ ครับ
ไปเที่ยวป่ามาอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะบางทีหมออาจจะลืมถามแล้วก็บอกซะเลยแต่แรกเลย
ครับดีแน่ครับผมครับผม
ครับอันนี้เป็นมันน่าจะช่วยได้แต่ว่าการป้องกันเนี่ยคุณหมอครับเมื่อสักครู่คุณหมอใช้คำว่าต้องใส่ชุดที่มันรัดกุมใช่ไหมฮะ
ต้องพยายามครับพยายามรัดกุมให้มากที่สุด
พยายาม มันจะต้องรัดกุมขนาดไหนคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับ ก็มิดชิดที่สุดครับเพื่อป้องกันสมมติมันตกลงมาหรือมันอยู่บริเวณข้างๆที่เราต้องไปสัมผัสถ้าเรามีเครื่องแต่งกายคลุมไว้ก็อย่างน้อยก็ป้องกันได้ระดับหนึ่ง
มิดชิดที่สุด ครับ อ๋อแต่ไม่ถึงขนาดใส่ถุงมือใส่อะไรจะมีอะไรหมดทุกตัวทั้งหัวไม่ใช่
ถ้าขนาดนั้นมันก็ดีได้ฮะแต่มันอาจจะลำบาก
มันจะร้อนเนี่ยไม่ใช่อะไร
ถูกต้องครับ
ทีนี้การนอนในป่าเนี่ยคุณหมอระหว่างการนอนไปนอนเปลนะฮะกับนอนที่พื้นเนี่ยโอกาสที่จะติดมันเท่ากันไหมฮะ
ถ้าไม่ได้สัมผัสพื้นมันก็ดีครับ
ไม่ได้สัมผัส
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะมันจะตัวอะไรก็จะอยู่บริเวณนั้นนะ
นอนเปลจะ ดูพื้นใช่ไหมฮะ
พวกยอดหญ้าพวกอะไรพวกนี้ตามพื้นเนี่ยนะครับ
อ๋อเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรา โอ้มันก็ไม่ได้อยู่ดีถ้าเกิดเราปูพื้นเต็นท์ไปแล้วก็พื้นเต็นท์มันสามารถปิดได้หมดเนี่ยมันก็โอเคแต่ถ้าเกิดปิดไม่ได้หมดมันก็มีโอกาส
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับเอาเป็นว่าต้องพยายามหาทางป้องกันตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
คุณหมอมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะ
ถูกต้องครับ ว่าแต่ก็ไม่ต้องกังวลมากฮะขอให้พักผ่อนให้มีความสุขแต่ว่าก็ระมัดระวังนะครับป้องกันตัวเองนะฮะออกไปแล้วก็เราดูสังเกตตัวเองว่ามีอาการอะไรบ้างนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่ดีไปพบแพทย์ดีที่สุดครับผม
พบแพทย์ดีที่สุดพูดถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการใกล้เคียงที่คุณหมอบอกมาสักครู่คือมาลาเรีย
ครับ ถูกต้องครับเมื่ออะไรก็ตามบอกแพทย์ว่าเข้าป่าแพทย์จะนึกถึงมาลาเรียทันทีเพราะว่า
ใช่
อัตราหรือ incidence มันต่างกันเยอะเลย
ครับ
incidence มาลาเรียนี่มันมหาศาล นะฮะส่วนสครับไทฟัสนี่มันน้อยมากมันไม่ได้เจอเยอะครับผม
เออ ครับแล้วมันจะต่างกันตรงไหนอะคุณหมอ
ก็อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกนะครับว่าถ้ามาลาเรียลักษณะไข้มันจะเฉพาะ
อ๋อเฉพาะ
เวลามันชินหรือมันหนาวเนี่ยนะฮะมันจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงเอง
แล้วก็ลง
ไข้สูงเลยแล้วมันก็ลงแล้วก็เหงื่อท่วมตัวครับ
เออ ครับแต่ว่าไข้รักษานี่เป็นแล้วเป็นยาว
แต่สครับไทฟัสไข้มันจะยาวใช่ครับไข้มันจะรออยู่นั่นแหละครับ
ครับครับอันนี้มันไม่จำเป็นต้องเจาะจงครับอย่างมาลาเรียเนี่ยคุณหมอผมถามเป็นความรู้นิดหนึ่งตอนนี้ระบาดไม่ใช่ระบาดฮะถ้ามันจะเกิดในป่าแถบชายแดนไหมคุณหมอ
ก็ยังอยู่บริเวณนั้นฮะโดยเฉพาะป่าที่ไม่ค่อยมีคนเข้าไป
บริเวณนั้นอยู่ อ่า
คือถ้าสมัยก่อนเนี่ยไปกาญจนบุรีไปเขาใหญ่ก็เจอแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
นั่นคือสมัยก่อนนะฮะสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไปพวกนี้กลับไม่เจอแล้วเพราะคนมันเข้าไปเยอะขึ้นเรื่อยๆมันคล้ายๆว่าความเป็นป่ามันลดลง
ครับ เอา อ๋อ
ความเป็นป่ามันลดลงคือที่นี้มันต้องอยู่ของมันเป็นระบบนิเวศของมันแบบนั้นนะฮะ
ครับ
มันก็จะลึกไปเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆถึงจะเป็นแหล่งมาลาเรีย ครับ
อ๋อซึ่งเขาก็มีไว้เพื่อไม่ให้มนุษย์บุกรุกอยู่แล้วเนี่ย
ประมาณนั้นครับ
เราเข้าไปหาเขาเองนะ
และเดี๋ยวนี้มาลาเรียเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีคิดนะฮะตรวจง่ายมากเลย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้การด้านของวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยมันไปไกลมากครับ
ครับ
มาลาเรียเนี่ยสมัยก่อนโอ้ต้องมาเจาะเลือดต้องมา แอดมิดต้องมาอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้คุณไปหาคิดตรวจได้เลย
ใช่ อ๋อไปงั้นไป
นะฮะง่ายมากครับใช่ครับเดี๋ยวนี้วิทยาการมันเร็วมากท่านคุณปีว่าจะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้เจอมาลาเรียขึ้นสมองเนี่ยน้อยมากเลย
ครับ น้อยมากใช่เมื่อก่อนปล่อยไว้
สมัยก่อนตอนผมจบใหม่ๆเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอเคสมาลาเรียขึ้นสมองตายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อ่าครับ
เดี๋ยวนี้ไม่เจอหาไม่เจอแล้ว
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ยินดีครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ครับ ครับนายแพทย์บัลลังก์อุปพงษ์นะครับรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็นี่แหละครับเรื่องราวของการพัฒนาการตรวจหาเชื้อสครับไทฟัสแบบเรียลไทม์นะครับในช่วงเล่าเรียง ผมไปเฉลยคำถามครับวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์การเงินของธนาคารออมสินที่จะ ให้สำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีถึง 80 ปีนะครับโดย ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเป็นอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ MRR ลบด้วย 1.000 ต่อปีนะครับคำถามคือว่าธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่คำตอบคือ 10 ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรเนี่ยวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ